สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 30 นะคะ มกราคม เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานมีใครได้เทรด QM Sale ที่ให้แผนเอาไว้ไหมคะ จะบอกว่าลงสวยมากๆ ลงไปกว่าประมาณ 4-5,000 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูค่ะว่าจุดไหนที่น่าสนใจที่เราสามารถที่จะมีมุมมองในการเทรดวันนี้ได้ค่ะ เมื่อวานเราพาทุกคนไปดูกรอบตรงนี้ค่ะ จุดที่เขามาติดอยู่ก็คือ supply ก้อนตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นก้อน supply สุดท้ายแล้วแหละ ที่ไม่สามารถจะทะลุไปได้นะคะ ในปัจจุบัน และเป็นจุดสุดท้ายและที่ถ้าทะลุไปได้เนี่ยก็จะทำราคาใหม่ไปราคา all time high เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นจุดวัดใจเลยทีเดียวนะคะ ว่าจะไปต่อหรือว่าอยากจะลงต่อดีนะคะ รวมถึงถ้าเกิดปรับตัวลงมาได้นะคะ demand ที่น่าสนใจของเขาเนี่ยก็จะอยู่ก้อนข้างล่างตรงนี้ ชุดตรงนี้เลย แล้วก็ฝั่งซ้ายเช่นเคยค่ะ ตรงนี้เคยพูดถึงในหลายๆคลิปมากๆนะคะ ก็คือ 27 นะคะ 20 ที่เป็นแนวรับนะคะ น่าสนใจมากเลย ประมาณตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรอให้ราคาเนี่ยเลือกทางก่อน ถ้าลงมา demand นี้น่าสนใจ ถ้าปรับตัวขึ้นไปเลยอาจจะต้องรอให้สร้าง pattern ใหม่เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Time Frame Day ไปต่อค่ะที่ 4 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ 4 ชั่วโมงบอกเลยว่าอดีตของเขาไต่ขึ้นมาแบบสวยมากๆเลยนะคะ รวมถึงความตรงเนี้ยของเขาเนี่ยหลายคนก็น่าจะคุ้นเคยนะคะ แล้วก็ได้พูดถึงไปแล้วด้วยว่าเกิดสัญญาณ bearish classic divergence นะคะ หรือเรียกกันว่าสัญญาณการกลับตัวนั่นเองทำให้กราฟเนี่ยทุบลงมาแบบเยอะมากเช่นเดียวกันนะ เอาแบบจากปลายไส้เลยเนี่ยทุบลงมาเนี่ยประมาณ 5,000 จุดเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะ เยอะจริงๆ เยอะมากนะคะ ก็ยินดีกับกำไรด้วยถ้าเกิดว่าใครได้เข้ามานะคะ แล้วเมื่อวานก็เหมือนกันที่ใบ้ทุกคนว่า เฮ้ย มันมี QM Sale ตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะ กรอบตรงนี้นะคะ QM Sale เนี่ยจะอยู่ที่กรอบเท่าไหร่คะ 61.8 ถึง 78.6 นะคะ และแล้วก็มา 61.8 พอดีนะคะ แล้วก็ มีการปรับตัวลงไปนะคะ จึงมี confirm เป็น time frame เล็กด้วย เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ ชุดตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นกลุ่มก้อนของ QM Sale นะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะต้องการเส้นนำสายตาเนี่ย เริ่มมาจากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ ปึ๊บนะคะทำ swing low ต่ำกว่า swing low ก่อนหน้า มีการม้วนตัวกลับไปนะคะ มีโอกาสทดสอบที่ 61.8 ถึง 78.6 กรอบตรงนี้แหละ SL เหนือ High นะคะ แล้วค่อยเทรดลงมา ซึ่งเมื่อวานก็ action ลงไปนะคะ จริงๆ อ๋อ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เมื่อวาน action ลงไปประมาณตั้งแต่ 2764 เนาะ ลงไปนะคะ นี่ประมาณ 2,000 จุดอ่ะขออภัยนะคะ ลงไปประมาณ 2,000 จุดนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ ที่เราเทรดแบบ SL สั้นๆ แล้วบอกเลยว่าเมื่อวาน SL สั้นจริงๆ เก็บ RR ฉ่ำมากนะคะ แล้วพาทุกคนไปดูต่อกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนไปขอดู 4 ชั่วโมงอีกนิดนึง demand มีตรงไหนบ้างนะคะ ก็จะมี demand ก้อนตรงนี้นะคะ มาไม่ถึงซะทีเดียวนะ คือเกือบถึงแหละ แต่ก็ยังคงมาไม่ถึงนะคะ ซึ่งก็อ่ะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะ แล้วก็ supply หลักๆของเขาเนี่ยมี supply day ที่ control ราคาอยู่ รวมถึงตรงนี้ก็สามารถที่จะมองเป็นกลุ่มก้อน supply ได้เช่นเดียวกันนะคะของ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าตรงเนี้ยล็อกและบนล่างเลยนะคะ เรียกกันง่ายๆว่ากราฟ sideway แหละ ตั้งแต่เราไล่มาจาก time frame day นะคะ ค่อนข้างจะแบบเอ้ยเอายังไงดีจะขึ้นไปตรงนี้อีกรอบแล้วแล้วจะลงมาอีกไหมนะคะ มีโอกาสนะคะ อาจจะวิ่งแบบชึบแบบนี้นะคะ ขึ้นไปแล้วลงมาทดสอบอีกรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็จะวิ่งแบบเนี้ยอีกรอบหนึ่งอ่ะอันเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะคะหน้าที่ของเราเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเอายังไงดีกับจุดตรงนี้นะคะ Time frame 1 ชั่วโมง ใน Time frame 1 ชั่วโมงอย่างที่เมื่อวานค่ะ ขอพาไปดูเมื่อวานนิดนึง เกิดสัญญาณนะคะ Classic Divergence นะคะ ตรงนี้ปรับตัวลงมา 1 รอบใช่ไหม เห็นไหมมันจะเกิดภาพซ้ำแบบเนี้ยตลอดเลยนะคะ ชึบแบบนี้ แล้วทำ low ต่ำกว่า swing low ก่อนหน้า ม้วนตัวกลับไปได้ pattern QM Sell เหมือนเดิมนะคะ แล้วลงไปล่างนู่นเลยนะคะ ซึ่งถือว่าสวยมากนะ ซึ่งจากจุดนี้นะคะ ลองดูนะ ถ้าเกิดว่าเราเทรดเนี่ย เราเนี่ยวาง SL แค่เหนือ High ตรงนี้นะคะ เท่ากับว่า 61.8 เนี่ย เราเข้าเทรดประมาณ 63 นะคะ แล้วเข้าเทรด 2763 นะคะ ส่วน SL ของเราเนี่ยอยู่แค่ประมาณไม่เกิน 400 จุด คือยังไงก็ไม่เกิน 400 จุดนะคะ เอาแบบ pattern นี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นไปได้ หมายความว่าอาจจะเกิดสัญญาณ confirm ใหม่ หรือที่เรียกว่า classic div อีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะ แต่จากตรงนี้นะคะ เราเข้าเทรดปุ๊บ SL เรา 400 จุด เรารู้ว่ามีโอกาสทำกำไรลงมาหาก่อนกลุ่มก้อน demand ล่างได้เนี่ย เราเก็บ RR ได้แบบฉ่ำมากนะคะทุกคนอะ SL อาจจะแค่ 4 แต่ TP อาจจะได้แบบ 12 pip อย่างเงี้ย ก็ถือ RR 3 กันเลยทีเดียว ถือว่าเลิศนะคะ สวยมากกันเลยทีเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นโอเค มาโฟกัสวันนี้กันต่อนะคะว่าเราจะเทรดยังไงดีนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยลงมาเนาะยังไม่ได้ถึงกลุ่มก้อนของ demand ซะทีเดียวนะคะ อาจจะถึงแค่แนวรับตรงนี้ แนวรับแถวนี้นะคะ ประมาณ 2745 นะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เด้งกลับไปแบบเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูค่ะ ใน time frame ที่เล็กลง ขอดูใน time frame 30 นาทีก่อนละกันนะคะ 30 นาทีเนี่ยมีโอกาสนะคะ ถ้าเกิดเขาจะปรับตัวขึ้นต่อได้เนี่ย ตรงนี้อาจจะต้องรอให้เกิดสัญญาณการกลับตัวตรงนี้ลงมานะ แล้วเป็น QM buy ในการที่จะพิจารณาเทรดขึ้นไป แบบนี้สามารถมองได้มุมมองแรกของวันนี้นะ มุมมองแรกเลย เพราะมีโอกาสอาจจะขึ้นไปหา 78.6 หรือ supply สีแดงข้างบนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกหนึ่งมุมมองเลย ถ้าเกิดว่าไม่ปรับตัวลงมาจริงๆนะคะ ขอย่อยไปดู time frame ที่เล็กลงนะคะ ชุดตรงนี้นะกำลังเกิดการพักตัว sideway ออกข้างนะคะ แล้วก็เหมือนกำลังคลับคล้ายคลับคลายอยากจะไปต่อมากๆเลยนะคะ จากชุดตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มก้อนของ demand เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าเป็นใน time frame ที่มันเล็กลงนะคะ ซึ่งความแข็งแรงของเขาเนี่ยก็อาจจะน้อยลงด้วยเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะรอนิดนึง รอให้ราคาเนี่ยชนะ high ตรงนี้ไปได้ก่อน แล้วขออีกนิดนึงค่ะ ปิดเขียวให้ชัดเจนแบบนี้ แล้วเราค่อยพิจารณาที่จะย่อ buy แบบนี้กันไป โอเคไหม อาจจะเช็คเรื่องของโมเมนตัมเข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยเนี่ย จะดีมากๆเลยนะคะ ขออย่างเดียวอย่าเกิด classic div ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเกิด classic div อีกรอบหนึ่งอาจจะมีโอกาสลงมารับในราคาที่มันลึกขึ้นนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกเลย อาจจะต้องรอม้วนตัวก่อน เราจะได้รู้ว่าได้ QM จริงๆไหม หรือถ้าจะพุ่งขึ้นไปเลยนะคะ ยืนเขียวแบบแข็งแรงอ่ะ มีโอกาสไปต่อได้เลย เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมองสองวันนี้นะคะ ไปต่อแล้วก็ม้วนกลับลงมาหา QM นะคะ ยังมองว่าหน้า buy เนี่ยก็เป็นอีกหน้าหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถ้าจะ sell จริงๆ รอให้ถึงกรอบแดงแถวนี้ก่อน แล้วค่อยรอพฤติกรรม confirm อีกรอบนะคะ กรอบแดงที่ว่าเนี่ยคือกรอบตรงนี้เลยของ time frame 4 ชั่วโมง ของ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ถ้าขึ้นมาถึงกรอบแดงเมื่อไหร่เนี่ย อาจจะหาสัญญาณ confirm ในการ sell ได้เนาะ แต่ระหว่างปรับทางขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะ buy ขึ้นไปได้ ก็อาจจะไปดูการทำกำไรนะคะ ที่มีระยะอยู่นะ มีระยะอยู่นะคะแถวๆนี้อาจจะเก็บได้สักประมาณ อู่นี้เยอะอยู่นะ ประมาณเกือบพันจุดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราหาจุดเทรดที่ได้เปรียบกันนะคะ ในแถวๆนี้ปรับตัวขึ้นไปถึงกลุ่มก้อน supply และถ้าในนี้มี confirm ก็เทรด sell ได้นะคะ ก็รอสัญญาณ confirm ด้วย แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนเพิ่มเติมตอน 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะคะใน Go Master ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ แล้วเจอกันใน Go Master ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จงรักและสนุกกับการเทรด Bravo Trade Academy กับเป้าหมายที่จะปั้น 3,000 คน สร้างรายได้ 3,000 US ดอลลาร์ต่อเดือน ตลอดปี 2025 นี้ ในกิจกรรม รักนะการเทรด เทรดสดกันไหม 10-13 กุมภาพันธ์นี้ มาร่วมสร้างประสบการณ์ใหม่ในเดือนแห่งความรัก 4 วันเต็มที่จะพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายในการเทรดมากขึ้น ด้วยการเรียนรู้และลงมือทำไปพร้อมกับอาจารย์เต้ย Bravo และสังคมเทรดเดอร์ที่จะพาคุณวางกลยุทธ์การเทรด หาจุดที่ใช่ในตลาด และสร้างกำไรไปพร้อมกัน ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ฟรี